มื้อนี้ ช่างย้อเข้าครัวเด้อพี่น้อง มีเมนูมานำเสนอเนาะครับมื้อนี้ เมนูหยังก็ช่างย้อมื้อนี้
มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอเนาะจ้ะเนาะเมนูแกงยอดพร้าวแกงยอดพร้าวจ้ะแกงยอดมะพร้าวบ้านเฮาอะเนาะจ้ะถ้าเป็นคนอีสานก็คือสิฮู้ดีเนาะจ้ะเนาะ บ่แตกต่างกันกับแกงหน่อไม้ไปเฮาไปเบิ่งกันเลยจ้า อันนี้คือน้ำยะนางจ้าเรามาดูเริ่มเริ่มส่วนผสมที่เฮาสิเฮ็ดแกงยอดมะพร้าวอ่อนเนาะจ้ะเนาะอ่าเทหมูลงไปเลยเทหมูลงไปคั่วกับน้ำยะนางด้วยจ้ะเด้อ โอ้ อันนี้อันนี้เฮาคั่ว คั่วหมูก่อนจะคั่วใส่น้ำยะนางแกงยอดมะพร้าวอ่อน สำหรับแกงยอดมะพร้าวอ่อนเนาะจ้ะเนาะเฮาบางคนอาจจะบ่มักหมูก็ได้เนาะจ้ะเนาะหรือว่าจะแกงแต่ยอดมะพร้าวใส่เห็ด ใส่มักอึมักบวบก็ได้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่า
ทำไมเออมาบวก ให้มัน
อ่าหลังจากที่ว่าเฮาคั่วหมูใส่น้ำยะนางแล้วเฮากะ
หมูแถหมูแถนี้ด้วย
ใส่ข้าวเบือลงไปจ้าใส่ข้าวเบือลงไปข้าวเบือก็บ่ต้องใส่หลายเนาะจ้าเนาะข้าวเบือเฮากะใส่พอมัน
แม่คะหมูแถนี้ด้วย แถนี้ด้วยจะได้แซ่บแซ่บ
มันข้นนะจ้า บ่ต้องใส่หลายถ้าใส่หลายมันก็สิเหนียว เหนียวหลายก็บ่เป็นตากินเนาะจ้ะเนาะแต่แล้วแล้วแต่ความมักของแต่ละคนคือกันเนาะจ้ะ
แม่ใช้นี่
อ่า ที่เฮาใส่ข้าวเบือเสร็จแล้วเฮาก็จะมาใส่น้ำปลาร้าเนาะจ้ะเนาะน้ำปลาร้า <laughs> อ่าเฮาก็ใส่น้ำปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ ใส่ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้านี่ละเฮาเฮ็ดแกงเฮ็ดหยังก็ได้เนาะอ่ะอย่าใส่หลายจ้ะมันสิเค็ม ค่ะซิมเบิ่งก่อนอ่ะ
อย่าอย่าอย่า
ก็หลายคนก็อาจจะเคยเห็นหรือหลายคนจะบ่รู้จักเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คือเขาเอิ้นกระเตาะตองปลาแดกบ้านเฮาสกุลระเบ้อจ้า
เอ๊
<laughs> อ่าโอ้ เออหม้อหม้อเดือดแล้วเนาะจ้ะเนาะหม้อมันเดือดแล้วเฮาก็จะใส่เกลือลงไปเพื่อความนัวแน่ใส่เกลือลงไปจ้า
หนูอยากถ่ายเองหนูอยากถ่ายเอง
เกลืออ่าหม้อเดือดแล้วบัดนี้อันนี้เฮาเฮาคั่วใส่น้ำยะนางบัดนี้เฮาก็สิ เติมน้ำยะนางลงไปอีกจ้า อ่าเทน้ำยะนางลงไปน้ำยะนางกะน้ำยะนางมาจากตลาดเนาะจ้ะเนาะเฮาเอาสิบ่สะดวกสิมาคั้นน้ำยะนางคือบ้านเฮา อ่า หาง่ายๆเลยวัตถุดิบอ่า
วัตถุดิบเหรอ
ไป เออ
อ้าว
ยอดมะพร้าวอ่อนเนาะจ้ะเนาะยอดมะพร้าวอ่อนเฮาบ่ต้องต้มจ้ะอันนี้เฮาซับซับซับคือซับหน่อไม้อันเซาะหน่อไม้นี่นะจ้ะหั่นบางๆจักหน่อยอานะโมช่วยลงครับเอาลงเลยจ้ะบ่ต้องต้มเด้อ ยอดมะพร้าวอ่อนเฮาแกงได้เลยเพราะว่าความหวานของยอดมะพร้าวน่ะ มันสีเบิดมันกะสิแกงกันบ่แซ่บเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องต้ม อันนี้กะมักอื้ออ่อนเนาะจ้ะมักอื้ออ่อน
มา มากูอ่อน
อ่ามักอื้ออ่อนอ่ะมักอื้อน้อยบ้านเฮาใส่ลงไป
อ่อน
อ่า
ต่อไป
อ่าถ้าหม้อเดือดจักน้อยแล้วเฮากะสิมาใส่ผักใส่ปรุงชูรสอ่ารอก่อนรอก่อนจ้ะ
เป็นตาแซ่บบ่ครับ
เห็นจะแทบครับ
รอกินอยู่แม่นบ่ครับ
ครับ
อ่านะโมชิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
ครับ
โอ้โหนี่มือชิมเด้อครับนี่อย่าลืมแซ่บล่ะเบ๋อนำเด้อครับ
ครับ
บัดนี้เฮากะมาเบิ่งเอาว่ามักอื้อ
ดำ พูด
เฮาก็บ่ต้องเอาไว้ดนเนาะจ้ะเพราะว่ามักอื้อมันเป็นมักอื้ออ่อนถ้าถ้าเอามักอื้อไว้เละหลายก็บ่แซ่บเนาะจ้ะเนาะ
พู ด พูด พูด
ถ้ากะเอาว่ามักอื้อสุกก็ใส่ผักปรุงชูรสได้เลยแล้วก็พร้อมกินได้ละเบ้อ
หา
อ่าอันนี้ใส่ชูรสจ้ะชูรสใส่ลงไประเบ้อ
อืม
ก็เห็ดเนาะจ้ะเนาะเราจะใส่เห็ดหยังก็ได้เนาะจ้ะแล้วแต่ผู้มัก เดี๋ยวครับเอาเห็ดลงก่อนครับ แกงคือแกงหน่อไม้นี่ล่ะจ้ะใส่น้ำยานาง
ใครครับพ่อ
อันนี้ตู้อาใส่ลงไปผักอีตูบัดนี้ก็สิได้ ปิดแก๊สแล้วบาดนี้สุกแล้วล่ะเบ้อ โอ้แกงได้หม้อบักใหญ่เลยบาดนี้ หน้าตาของยอดแกงยอดมะพร้าวอ่อน
เอาเอา
ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะโม Channel ในเด้อจ้า เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ